วันนี้เป็นวันที่ผมเริ่มจับดาบต่อสู้และก็เริ่มที่จะเป็นนักดาบ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงไปดูกันพร้อมกันเลย
ช่วยกลับไปก่อนได้ไหม กลับไปก่อนได้ไหมไม่อยากให้เธอได้เห็นน้ำตาที่มันไหลเพราะว่ามันเจ็บมันเจ็บเหลือเกินจนเกินจะแทบจะทนไหวโยโย่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับกับผมอีกแล้วนะครับกับ Minecraft ชีวิตรอดนะครับผม โย่ EP นี้เราก็จะมาสร้างบ้าน ชวบชวบชวบควงดาบชวบชวบโอเคเราก็จะมา ปลูกผักปลูกหญ้ากันเลยนะครับแล้วก็ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าโลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนิดหนึ่งนะ คิดไปเองแหละ แล้วก็มาปลูกมันฝรั่ง ชุบโอเค คลิปที่แล้วเราก็ได้สร้างตู้ปลาไปแล้วนะฮะ ชุบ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  ชุบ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 โอเค เราจะใช้น้ำตรงนี้เป็นประโยชน์นะฮะ ชวบชวบ โอเค ตรงนี้แล้วเราก็จะ ปลูก มันฝรั่ง potato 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 เอาจะกินแล้ว สวนมันฝรั่ง โอ้แครอทคลิปที่แล้วเราก็ไปโดมาด้วย เดี๋ยวต้องไปล่อหมูอ้าวแครอทมีแค่นี้ ที่เหลือก็มันฝรั่งเราไปโดของชาวบ้านมานะฮะเพราะเราไม่ใช่โดหรอกอย่าใช้คำว่าโด เราคือหัวหน้าหมู่บ้านเราก็ต้องได้รับส่วนแบ่งซิ ชอบชอบชอบ เขาเรียกว่าสวยหรือภาษีนี่ เอากระตุกกระตุกภาษีจากการบริหารประเทศยังไงล่ะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง เก็บเก็บเฮ้ย กินไก่ก่อน งำงำงำชอบชุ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 บ เราก็มีเพชรแล้ว เราก็มีห้องส่วนตัวนะครับผม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างล่ะ ห้องของหัวหน้าหมู่บ้านมันต้องสวยงามขนาดนี้สิ ชุบ ที่นอน โอเค ไหนไปดูความพัฒนาของหมู่บ้านนี้สิ เฮ้ย เหมือนกับมีอะไร ฝนก็ไม่ตกนี่เพื่อนๆ ทำไมฟ้าผ่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะ หมู่บ้านข้าคงปลอดภัยเลยนะ ไม่มีอะไรหรอกนะข้าคงคิดไปเองแหละ ฝนไม่ตกฟ้าผ่าได้ไงวะ สวนเราก็ฟาร์มเราก็ขยายนะ วันนี้จะทำอะไรดี ไปหาทรายมาอีก สวย เราก็จะครับ ชาเวล เราก็จะครับขวาน สวย เราลืมปลูกชูการ์เค ทรายเราก็เก็บไว้ปลูกได้แล้ว ชูการ์เคเราควรที่จะปลูกตรงนี้ดีกว่า ชุบชุบแล้วก็โอ้ยทราย เวรแล้ว ลืมไปว่าทรายมัน ชุบ ทรายมันร่วงนี่หว่า น้ำ infinity เราต้องปิดก่อน ชุบ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดไม้ตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ทราย สวยงาม แล้วเราก็จะปลูกชูการ์เค สวย ชุบโอเค เดินไปดูข้างล่างหน่อยนิดนึงเมื่อกี้เราทำอะไรผิด ข้างล่างนี้มืดนะ เพื่อความปลอดภัย ต้องปักไฟก่อน ชุบ ชุบ เพื่อป้องกันหมู่บ้านนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าเราคือหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองย่อ โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยมันจะมืดแล้ว คืนนี้เราก็จะผจญภัยกลางคืนกันดีกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเพราะเรามีชุดเกราะเหล็กแล้ว ทำให้หมู่บ้านนี้สว่างกันดีกว่า เพื่อป้องกันปีศาจร้าย1 2 3ชุบ ชุบว้าวบ้านเราสวยจริงๆเลยเนี่ยบ้านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ไม่เป็นไรนะประชาชนข้ามาแล้วเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน เฮ้ย ผมคิดว่าวันนี้พระจันทร์มันแปลกๆแฮะ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมเดี๋ยวจะไปดูชั้นดาดฟ้า ชุบชุบ ถือดาบไปด้วย ข้าคิดว่าวันนี้ พระจันทร์มันดูแปลกๆ เหมือนกับจะมีปีศาจร้ายออกมาเลย ชวบชวบ คิดไปเองเหรอมั้ง ไปละ ไหนล่ะดูหมู่บ้านข้าเซ ชุบ ว้าวสวยงามตามท้องเรื่องนั่นมันมานี่เฮ้ย นั่นมันปลาวะตัวอะไรน่ะ เราต้องลงไปดูใกล้ๆสิ มีชุดเกราะ เฮ้ยนั่นมันปลา ชุบ โห มันตัวอะไรแฮะ โอ้โหนั่นมัน เฮ้ย ตัวอะไรจัดการซอมบี้อยู่นะ ชักท่าไม่ดีแล้ว ข้าว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นสังหรณ์จากพระจันทร์คืนนี้ ไม่กล้าเข้าไปแฮะ เฮ้ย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 
เจ้านี่นี่ ทำไงดีหมู่บ้านเรากำลังตกอยู่ในอันตราย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ปลานี่ เราไม่รู้นะว่า skill มันเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัย ต้องพิมพ์สูตรก่อนทับ game rule game rule inventory inventory มีคำสั่งอะไรบ้างวะ นี่ไง for damage keep inventory แป๊บหนึ่ง keep true เฮ้ย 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 นายเป็นใครน่ะ เอ้พวก นายเป็นใครน่ะ มาที่นี่ได้ไง นี่มันหมู่บ้านข้านะเนี่ย ข้าคือหัวหน้าหมู่บ้าน ข้ายังไม่ได้ให้นายเข้ามาเลยนี่ พอดีว่าแถวนี้มีอสูร เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ข้าอยู่ที่นี่มาเป็นปี เป็นเดือนแล้ว ไม่เห็นจะมีอสูรตัวไหนนอกจากซอมบี้ creeper เลย ไม่ใช่ มันมีอสูรจริงๆ ข้าได้รับภารกิจมาจาก นายท่าน ให้มาสังหารอสูรที่นี่ มันจะเป็นไปได้ยังไง นายมาคนเดียวเหรอ เปล่า ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับ ทีมงานหน่วยพิฆาตอสูร อะไร หน่วยพิฆาตอสูรนี่มันหน่วยไหนกันเนี่ย ก็หน่วยพิฆาตอสูรไง ก็นายก็ระวังตัวให้ดีล่ะ ว่าอสูรมันเดินเพ่นพ่าน เฮ้ย แล้วข้ามีอะไรจะถามนะ ไอ้ปลานั่นมันคืออะไรอะ ปลานั่นก็เป็นหนึ่งในอสูรชนิดหนึ่ง ระวังตัวให้ดีล่ะ ปะโถ แล้วข้าจะทำไงวะเนี่ย ข้าก็ไม่กล้าเข้าไปสู้กับอสูรซะด้วยสิ ชอ ไหนลองไปดูสิ เฮ้ย มันไม่ทำอะไรข้าไอ้ ไหนข้าลองไปลาดตระเวนแถวหมู่บ้านสิ อะไรวะ เฮ้ย วันนี้ทำไมคืนนี้มันดูแปลกๆ ข้าสังหรณ์ใจจากพระจันทร์แล้ว เอ้ยไอหมอนั่นหายไปไหนแล้วข้ารู้สึกตังหงิดตังหงิดไว้แล้วเชียว หมู่บ้านข้าต้องปลอดภัยจาก อะไรนะอสูรเหรอ ข้าไม่ยอมให้มันมาจัดการหมู่บ้านข้าหรอก นั่นไงก็ creeper ปกตินี่ ว่าข้าจะตาฝาดไปเองงั้นหรือ ก็ไม่มีอะไรที่แปลกประหลาดคืนนี้ก็ปกติ นอกจากไอ้ปลานั่นกับไอ้นั่นไง มัน skeleton ก็ปกตินี่ ข้าคงคิดเองอะ อ้าว เฮ้ย ไม่ได้คิดไปเองนายคือใครน่ะ หลีกไป ที่นี่มีอสูรนะ ข้าคือเสาหลักหมอกอะไรคือเสาหลักหมอกวะเนี่ย เอ้นายอธิบายให้ฉันฟังหน่อยดิ ข้าคือหน่วยพิฆาตอสูร แล้วไอ้หน่วยพิฆาตอสูรนี่มันคืออะไร ข้าได้รับภารกิจมาจากนายท่าน เพื่อมาให้คุ้มกันหมู่บ้านนี้เพราะว่าข้าได้ข่าวว่า หมู่บ้านนี้จะเป็น เฮ้ยนั่นมัน เฮ้ยนายทำได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยแล้วข้าได้ชุดอะไรมาเนี่ยอ้าว เฮ้ยอยู่ๆก็ได้ชุดเฉย ชุดอะไรกันเนี่ย เฮ้ย นายคือใคร
กาคืออีกา อีกาไงเล่า อีกาแกไงเล่าไอ้โง่
อ้าว เฮ้ยแล้วมันมาไงวะเนี่ยข้าได้ดาบอะไรวะเนี่ย นี่มันก็เช้าแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ข้าได้ชุดมานะเนี่ย
นิชิริน
อ้าวแล้วสาวหลักคนนั้นหายไปไหนแล้วอ้าวนี่เจ้าอีกาตัวเมื่อกี้นี่นา เฮ้ยนี่มันดาบอะไรวะเนี่ย นิชิรินสวอตวอเตอร์เฮ้ย ทำไมฟันได้เป็นน้ำวะเนี่ยย่อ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  อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ก็เอ้ยเอาละ เฮ้ยแล้วนี่เจ้าตามมาทำไมเนี่ย
ก็จ้า กาคืออีกาของเจ้าไงไอ้โง่
อ้าว เฮ้ยทำไมมันมีแต่เรื่องแปลกๆนะ ไม่เป็นไร ดาบเพชรก็ไปเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน หวังว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายสินะว่าจะหวังว่าจะมี เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเค ก็อาจจะไปดูเดินดูรอบๆก่อนสิ มีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นไหมโอ้โหชุดนี้แม่งเพิ่มเกราะดีจริง ดาบนี่หรือว่าข้าต้องไปฝึกวิชาให้คล่องแล้วเนี่ย ไหนไปลองกับสัตว์ไปลองกับสัตว์ข้างนอกสิข้าไปลองดาบหน่อยดิ เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นกระแสน้ำไหม จ้า มันคืออะไรไม่รู้เนี่ยข้ายังใช้ไม่เป็น ต้องหาคนพวกเมื่อกี้ถามแล้วสินะ ไหนลองกับหมูหน่อยสิ เอ้พวกโอ้โห ทีเดียวตายเจ้าน้องหมูขอโทษนะ ไหนลองซ้อมสิ ย่อย่อ ย่อ ย่อ ไม่มีอะไรมั่งวันนี้เราจะทำอะไรดีวะ เราต้องเดี๋ยวไปทำชูเค้กก่อนดีกว่า เอ้ยเอาเฮ้ยให้อาหารวัวก่อนดีกว่า จากชีวิตอ้าว หมู่บ้านนี้กลายเป็นอะไรกันแล้วเนี่ยเห็นบอกว่า โดนเล็งเป้าจากใครไม่รู้เนี่ย มูซันอย่างนั้นเหรอ ข้าในฐานะหัวหน้าหมู่บ้านก็คิดหนักเหมือนกันนะโดน พูดเข้าแบบเนี้ยเอาเอ้ยบอกผิดทางแล้ว นี่เราต้องปกป้องหมู่บ้านนี้งั้นเหรอ อ้าวไม่ได้พาข้าววัวมาอีกโอ้ ชุบชุบโอเค เย่หวัดดีเจ้าไก่ อาหารยังไงอะ วันนี้ข้าก็ทำหน้าที่เป็น เจ้าของที่ดีเห็นไหมล่ะ ไหนหิวเหรอ น้องวัวเอาไปกิน เอาไปกินลุยเลย นี่ก็เยอะพอสมควรนะนั่นเนี่ย ต้องรอให้ถึงตอนกลางคืนสินะเราจะถามพวกมันให้ได้ ว่าดาบนี่กับชุดนี่มันคืออะไร แล้วอยู่ๆข้าก็ได้มาเฉย โชว์ มันคืออะไรกันแน่ข้าก็ไม่มีทางรู้ได้เลย เฮ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย ข้าต้องหาคนสอนอะไรดาบนี่แหละ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดาบนี่คืออะไร เจ้าเฮ้อ ต้องฝึกวิชากาย เชาะเชาะ ข้าสอนไว้ก่อนนะ เผื่อมีอสูร เข้ามาข้าก็จะย่อโอ้โห เชาะเฮือเชาะ ดับเบิลต่อย เชาะ เชาะ เฮือ เชาะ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  ข้ารู้แล้ว นี่มันคืออะไรวะเนี่ย เชาะเชาะฟัน <laughs> อย่างนั้นเหรอ สงสัยข้าต้องเป็นนักสู้แล้ว ต้องฝึกวิชา ปกป้องหมู่บ้านของข้าให้ได้เลย แปลกจริงอยู่ๆก็มีพวก แปลกๆมาได้ไงก็ไม่รู้ กองคราฟอยู่ไหนข้าจะ คราฟของเพื่อที่จะไปฝึกซ้อม ก็ปกป้องหมู่บ้านนี้ให้ได้เลยดูสิ หุ่นไม้ไม่มีเหรอ ก็จะทำหุ่นไม้ต่อสู้ได้ไงวะเนี่ย โอเค เฮ้อีกา ข้าจะไปฝึกซ้อมได้ที่ไหนบ้าง เจ้าง้อไม่รู้ ไม่รู้เจ้าง้อ เวลาว่างเราก็ไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะได้มาสร้างบ้านแล้วก็สร้างกำแพงรั้วหมู่บ้าน ต้องปกป้องหมู่บ้านนี้ให้ได้ ชอจ้อ ชอ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยตัดไม้ไม่ได้งั้นเหรอ ตัดไม้ดีกว่า ไม่ไหวเลยนี่ ข้ายังต่อสู้ไม่เป็นเลย นี่มันจุดเริ่มต้นแห่งหายนะชัดๆ ไหนลองดูดิ ช่อช่อ ช่อแกะเตะต่อย จ้อก็ให้เขาฝึกซ้อมได้ดีๆ ช่อโอเค ขอบใจมากน้อง ข้าชักจะสนใจเจ้าแล้วสิ
เฮ้ย ไอ้นี่มันกลางวันแสกๆนะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย เชียแล้วไง เฮ้ยกูไปแล้ว มันมีดาบเยอะเกิน ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เวน ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว มันไม่ใช่คนดีแน่ๆเลยข้าชิ่งแล้ว
เฮ้ยเข้ามาสิไอ้โง่ ข้าจะฟันตาหน้าเป็นตอตะโกให้ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย มีเสียงแปลกๆสวยแล้วไง มันกำลังจะกลางคืนอีกแล้ว ข้าคง ปกป้องหมู่บ้านนี้ไม่ได้หรอก จ้าฝึกซ้อม จ้าโอ้โอ้โอ้เฮ้ย เมื่อกี้ข้าเผลอทำอะไรไปเนี่ย จ้าเออ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เราต้องไปคิดวางแผนกันบนบ้านก่อนกลางคืนอีกแล้วสินะ ข้าควรจะทำยังไงดี ข้าต้องเก่งกว่านี้
เพื่อปกป้องหมู่บ้านเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย สวย ชุบ จ้า ข้าตัดสินใจแล้วคราวนี้ข้าต้องถามหาคนสอนดาบให้ข้าได้ ให้จนได้ จะเป็นยังไงกันต่อ ค่อยว่ากัน